มาครับโอเคนะครับก็ยังอยู่ที่เจ้าเทาเงินด่วนนะฮะมาอ่านคอมเมนต์นะครับอ่านคอมเมนต์นะฮะก็มีคอมเมนต์หนึ่งสะดุดเนาะนะครับผมสะดุดให้พวกเราได้คิดพิจารณากันนะครับนะพี่เขาบอกว่าเป็นคือผมลงเทาเงินด่วนไปโอ้นี่มันมันเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ชนะอันเดียวมาตลอดสี่ไฟ์อะไรอย่างนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ ผมก็พูดไปประมาณนั้นนะครับแล้วพี่คนนี้เขาก็คอมเมนต์มาเนาะเป็นไปได้เป็นไปได้ดูไก่ต้องดูตอนเขาโดนตีโดนถูกกระทําด้วยครับเสีย่าเป็นไปได้ดูไก่ต้องดูตอนเขาโดนตีถูกกระทําด้วยครับเสียว่าจิตใจมันเป็นยังไงดูตอนเขาตีฝ่ายเดียว ดูตอนเขาดูตอนตีเขาฝ่ายเดียวชนะมาแต่ยังไม่เห็นน้ำอดน้ำทนอาจจะเป็นจุดพลาดก็ได้นะครับเพราะเหล่ากอเพราะเหล่ากออ่ะประมาณนี้อะไรลูกไก่มันตัดไหมอ่าไม่ไม่ต้องเข้ามาหรอกลูกไม่ต้องเข้ามาหรอก เอะนะครับโอเคประมาณนี้พี่เขาก็บอกว่าประมาณนี้นะครับว่าอืมก็คือมันชนะเรีวเนาะ,ม,ะมันก็มันก็เป็นไปได้อย่างที่พี่เขาว่า ก็มันก็เป็นไปได้นะครับอย่างว่าแหละนะครับไก่มันนะได้แต่ยกเดียวยกเดียวยกเดียวอแล้วถ้าเขาโดนเขาตีหนักๆแบบโดนเขาตีหนักๆนะแบบยกโดนเขาตีไปแบบตีหนักๆแบบเขาเก่งกว่าเขาตีก่อนแล้วเขาตียก3ามอย่างเงี้ยยกสี่อย่างเงี้ยนะครับตียกสี่อย่างเงี้ยมีตัวอื่นที้าตีเขาเก่งกว่าสมมตินะ ยกสี่อย่างนี้อ่าน้ำอดน้ำทนจะเป็นยังไงยังพอเอาเงินเดิมพันกลับบ้านได้ไหมยังพอแบบอืมพูดแล้วมันก็น่าคิดนะน่าคิดนะครับผมนะน่าคิดน่าคิดเออะมันก็น่าฉุดคิดไม่ได้เหมือนกันเนาะนะว่อืมาแต่ผมว่ามันมองอยู่สองมุมหมดนะบางคนมองในมุมที่มันปลอดภัยที่สุดก็คือมุมแบบว่าอะ น้ำอดน้ำทนมันมีได้ด้วยมันก็ดีนะครับแต่เราจะไปรู้มันตอนที่มันแบบถ้าแต่ถ้าไก่เก่งเนี่ยมันจะได้พิสูจน์น้ำทนไหมถ้าไม่มัดนวมมัดปากไว้ให้ไก่นวมตีอย่างเงี้ยมันเก่งไปไงถ้าให้ตีอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะดูไม่ได้ไม่ได้นะสินะครับอืมพูดมาแล้วมันก็น่าคิดพูดมาแล้วมันก็น่าชวนให้ ให้คิดได้นะว่าเออมันก็ควรจะแบบดูตอนเขาตีเราด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นที่เราดูในคลิปหรือทุกครั้งที่มีคลิปเจ้าเท่าเงินด่วนเนี่ยมันก็โดนเขาตีด้วยเลยนะไม่ใช่ว่ามันตีเขาอยู่ฝ่ายเดียวมันก็โดนเขาตีไปด้วยในระหว่างที่มันตีเขาเนี่ยเขาแข้งหนึ่งมันแข้งหนึ่งเขาสองแข้งมันแข้งหนึ่งก็ได้แต่ทีนี้มันตีเขาอยู่ก่อนแล้วจะไปดูตอนเขาตีมันตอนไหนทีนี้มันจริง แต่มันก็ไม่ได้ว่าผิดเนาะนะครับมันก็เขาเรียกว่ามันก็ได้หมดแหละเออมันก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่มุมมองคนนะครับว่าเรามองมุมไหนเนาะนะครับนะเราจะมองให้มันปลอดภัยที่สุดเราก็เอาน้ำํำอดน้าทนมาด้วยเก่งด้วยอะไรด้วยนะครับผมไกลตัวนึงถ้ามันมีหลายๆอย่างในตัวเนี่ยมันก็ย่อมดีนะครับนะเป็นคอมเมนต์ที่ทําให้เราเบกเรกคิดได้เนะเาะเบกเรกคิดเบกเรกคิด แต่อย่างว่าแหละนะครับแต,แต่แต่ผมก็ยังคือไม่ได้พูดว่าให้มันแบบรู้สึกว่าไม่ชอบเจ้าเท่ากันด้วยนะผมก็ยังชอบเขาอยู่ดีคือบางทีเนี่ยไก่เนี่ยบางทีมันชอบไปแล้วเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันไอดอลไปแล้วเนี่ยมันคือไอดอลเลยนะมันคือไอดอลเราเลยเราชอบแล้วเจ้านี้แหละเราชอบพี่คนนี้เราชอบซุ้มฟาร์มนี้คือเข้าไอดอลเราแล้วคือชอบแล้วก็คือชอบนะครับผมนะอะในส่วนที่แบบว่าเออเขาจะอดจะทนไหมแต่มันก็ยังไม่ได้พิสูจน์ อแต่ว่าตีทุกครั้งได้ตังก็<ๆ>ก,ก,ก็ได้กูโอเคแล้วเนาะหรือจะเลี้ยงไก่ทนแต่ไม่เก่งแล้วหรือว่าจะเลี้ยงไก่เก่งแต่ไม่ทนแต่บางทีไก่มันน้าอดจำทนมันก็ขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ด้วยนะบางทีอ่ะคู่ต่อสู้ตีมันไม่ได้มันเป็นตัวตีมันก็มันก็ชนะก่อนแต่มันเจ็บมันทนไม่ไหวมันก็วิ่งอยู่ดีนะครับผมแต่จิตใจไก่มีจริงๆนะในสายเลือดไก่บางตัวไม่หนีนะนอนยอมนอนไม่ยอมหนีนะครับโอเคนะครับคอมเมนต์นี้ก็ ชี้แจงประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีเพื่อให้ที่ให้เราได้ฉุดคิดกันได้ว่าอื้ออิ่มดูหลายๆมุมดูหลายๆอย่างนะครับสวัสดีครับ